สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัด ย่อยง่ายครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสสถานการณ์ตึงเครียด บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเกิดการเผชิญหน้ากัน ระหว่างทหารพรานไทย และทหารกัมพูชาครับ อาจารย์รัฐครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้า โมงค่ะ ช่วงนี้เขมรทำคอนเทนต์ป่วนรายวันเลยนะคะ
វាចូល ដីខ្មែរ នេះទៀត
เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารพรานไทย
វាចូល មកទៅ
และทหารกัมพูชาบริเวณพื้นที่เขตแดนค่ะ
ចូលមកទៅ ដីយើងដេញ ដេញទៅវិញទៅ
มีการโต้เถียงกันด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ចូលមកដីគេ ហើយ លេចដេញ គេទៀត
ใช่ค่ะมีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด โดยทหารไทยพยายามบอกให้ทหารกัมพูชาออกไปจากเขตไทย
ថ្ងៃប្រាំបួន ថ្ងៃនេះ
ซึ่งทหารกัมพูชาหลายนายก็เดินเข้ามาหาทหารไทยพร้อมทั้งมีการอัดคลิปเหตุการณ์ไว้ด้วยค่ะ
ថ្ងៃប្រាំបួន ខែប្រាំពីរ ពីរពាន់វា ខូចចឹង វាចូលមក ដីយើងនេះ មកព្រំ ទល់នៅនោះ
แล้วทหารไทยมีท่าทีอย่างไรครับ
ចូលមក ខាងយើង
ทหารไทยจำนวนหนึ่งยืนขวางการเข้ามาของทหารกัมพูชาอย่างมั่นคงค่ะ และมีการพูดชัดเจนว่า อย่ามาผลักผมไม่ใช่เพื่อนคุณ ให้ออกไปจากเขตไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปกป้องอธิปไตยของประเทศค่ะ
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรให้เราเห็นครับอาจารย์รัฐ
เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของสถานการณ์ชายแดนที่ยังคงมีอยู่ค่ะ และความจำเป็นที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเหตุการณ์ที่บานปลายขึ้นได้อีกค่ะ
វាចូល ដីខ្មែរ នេះទៀត វាចូល មកទៅ ចូលមកទៅ ដីយើង ដេញដេញ ទៅវិញទៅ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วน สรุปข่าวชัด ย่อยง่ายลาไปก่อนสวัสดีครับ
ចូលមកដី គេហើយ លេចដេញ គេទៀត។
สวัสดีค่ะ